six S. Not much has changed, except it responds to the pressure of your finger.
งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ของ Apple ผ่านพ้นไปแล้ว
So you can peek into stuff.
และเป็นไปตามคาด กับการเปิดตัว
And pop stuff open,
iPhone หก เอส และ iPhone หก
which changes how you play
เอส Plus
Tapping,
นอกจากนี้ยังมี iPad Pro จอยักษ์ร่วมด้วย
swiping, and pinching for six S Plus,
สำหรับ iPhone หกเอส
we're introducing an entirely new interaction
และ iPhone หก เอส Plus หน้าจอยังคงขนาดเดิมคือ สี่ จุด เจ็ดนิ้ว
and a whole new dimension to the way you experience finger pressure.
และ สี่จุด เก้านิ้ว มาพร้อมระบบปฏิบัติการ iOS เก้า ติดตั้งชิปประมวลผล เอ เก้าเร็วกว่าเดิมถึง
For a truly communicative, it's a clear example
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการพัฒนา Touch ไอ
of how hardware and software
ดี ให้ประมวลผลลายนิ้วมือเร็วขึ้นสองเท่า
developed together
ส่วนกล้องหลังปรับเพิ่มความละเอียดเป็น
can work to define a singular experience.
สิบสอง ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียด
Which changes how your movies look.
สี่ เค ขณะที่กล้องหน้ามี
Nice.
ความละเอียดห้า
Even selfies have changed.
ล้านพิกเซล
Now your screen is the flash.
นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่นั่น
That's gonna get like a million likes.
คือ ทรี ดี Touch เพิ่มความสะดวกสบายใน การเลือกใช้แอปพลิเคชันอื่นๆ
Actually, photos.
โดยไม่จำเป็นต้องดับเบิลคลิกที่ปุ่มโฮมเหมือนแต่ก่อน ขณะที่สีของตัวเครื่องมีการเพิ่มสี Rose Gold ตามคาด โดยสนนราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ โดยรวมกูรูด้านเทคโนโลยีจากหลายสำนักต่างมองว่านี่ เป็นการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจ
Wait, you read the news? Yep.
โดยเฉพาะฟีเจอร์ใหม่
Of course you do.
ทรีดี
Now you can change apps like this,
Touch แต่ประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์คือความจุ
play at more places like this, and the new color looks like this.
ที่ยังเริ่มต้นที่ สิบหกกิกะไบต์
It's rose gold, it's awesome.
ซึ่งไม่เพียง พออย่างแน่นอน เพราะเมื่อปรับความละเอียดกล้องมาเป็น
So yeah, that's what's changed.
สิบสอง ล้านพิกเซลแล้ว ความจุควรเริ่มที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์เป็นอย่างต่ำ ส่วน iPad Pro หน้าจอ
To amplify this,
สิบสองจุดเก้านิ้ว
to put it on a much larger scale,
ก็เป็นที่น่าจับตามองไม่แพ้กันว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขาย
we designed
iPad ในภาพรวมได้หรือไม่
iPad Pro.
เพราะตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมายอดขายลดลงถึง
It begins with a twelve point nine inch Retina display.
สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน
On an iPad that we
ส่วน Accessory ที่เปิดตัวพร้อมกันอย่าง Apple Pencil ปากกาสไตลัส
iPad Pro enables tools and interactions that just haven't been possible before.
ตัวแรกของ Apple ถูกวิจารณ์ อย่างหนักเรื่องความ จำเป็น เพราะ Steve Jobs เคยกล่าวไว้ว่าปากกาพวกนี้ยุ่งยากและ
Designing iPad Pro was to engineer a device that allowed
ไม่มีประโยชน์ นอกจากผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง ตัวนี้แล้ว Apple ยังแถลงอัปเกรดระบบปฏิบัติการ Apple Watch เป็น Watch โอ เอส สอง ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ พร้อมเปิดตัว Apple ที วี รุ่นใหม่ที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ ที วี โอ เอส กล่องรับสัญญาณใช้ชิปประมวลผล เอ แปด Remote Touchpad ที่สำคัญสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงผ่าน
Show me family movies.
Siri
No. Wait a second.